ซื้อรัวๆเลยนะเพื่อนๆนะ จะซื้อรัวๆนะ ดอกนี้มาสองร้อยแปดสิบแปดคูณเท่าไหร่โอ้โหตัวคูณโคตรเยอะเพื่อนๆนะมัวแต่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เนื้อหามีความไม่เหมาะสมสำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผม
โอเคผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนเลยนะครับเออวันนี้กลับมาชมกับผมแล้วกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนาคินตามเคยนะเพื่อนนะเออวันนี้มาเจอกันในเกม สวีทโบนันซ่า มา bet ซื้อ bet สี่พัน บาทไปแล้วเพื่อนนะมา เออนานๆมาเจอกันทีนะผมนะไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะเพื่อนๆนะเออมากลับมาเจอกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเออมา มารอลุ้นกันนะเพื่อนนะวันนี้ผมมาทุนไปแค่ สี่พัน บาทนะเพื่อนนะ มา นาคินวันนี้จะจัดหนักให้เพื่อนดูหน่อยว่าทุนแค่ สี่พัน บาทจะปั่นไปได้เท่าไหร่นะวันนี้ผมจะคุยนะโอ้โหตรงนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะเพื่อนนะเออเปิดประเดิมมาก็เข้าให้แล้วว่ะเออหือเอาจัดเลยว่ะเฮ้ยสวีทโบนันซ่าวันนี้นะ มาแล้วว่ะเปิดประเดิมดอกแรกมาให้แล้วว่ะเออหือมาดิวะ ให้มันได้อย่างนี้เดี๋ยววะเนาะเพื่อนเนาะก็วันนี้นะผมนะนาคินมีโปรโมชั่นดีๆให้เพื่อนๆนะผมนะก็วันนี้มีอะไรใต้คอมเมนต์หน่อยนะเพื่อนนะวันนี้มีแจกอะไรนิดหน่อยนะผมนะก็สำหรับ สมาชิกใหม่นะผมนะเออก็ แจกอะไรนิดๆหน่อยๆนะพูดไม่ได้นะไปกดลิงก์กันเอาเองเด้อเพื่อนเด้อเออ ก็ เว็บไซต์ของเรานะฝากถอนขั้นต่ำแค่หนึ่งสิบบาทนะเพื่อนนะฝากได้ทางธนาคารนะก็ True Money Wallet นะครับผมเออ มายังไงต่อทุน หนึ่งหมื่น มาเปิดประเดิมมาแล้วนะชิวๆแล้วนะเปิดประเดิมมาซื้อแค่ สี่พัน บาทได้มา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะก็ถือว่าโอเคนะผมนะรวมๆเบ็ดเสร็จได้มา หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาทนะผมนะเออโอเคอยู่จัดไปอีก สี่พัน บาทไปเพื่อนไป จัดรัวๆไปเลยนะผมนะเออมา
ว้าว
ผมจะจัดให้รัวๆสำหรับที่ให้มันสะใจกับหลายคลิปที่ผมว่าไม่เล่นไม่แตกเลยนะเพื่อนนะเล่นไม่แตกสักคลิปนะเพื่อนนะเออ วันนี้ก็จะมาจัดหนักจัดเต็มให้นะโอ้โหตรงนี้หนึ่งหนึ่งร้อยบาทคูณไปเท่าไหร่โอ้โหมาดิครับผม คูณสามหกไปโอ้โหดอกนี้สามพันหกร้อยบาทเอาดิว่าเออ มา ให้มันได้อย่างนี้เดี๋ยวว่าเนาะเออกว่าจะแตกให้แต่ละทีนะเพื่อนเนาะเออ เล่นไปหลายคลิปไม่แตกทุนหนึ่งร้อยก็ไม่แตกทุนสองร้อยก็ไม่แตกโอ้โหไม่มาสักคลิปเลยนะเพื่อนนะวันนี้เอาทุนมาหนาหน่อยนะเพื่อนนะจัดหนักจัดเต็มให้เพื่อนๆหน่อยนะเออ มา ดูดิว่าจะได้กำไรคืนหรือเปล่านะตอนนี้ซื้อไป สี่พัน นะผมนะก็ได้มา สี่พันสองร้อย แล้วนะเพื่อนนะเออก็ถือว่าโอเคนะเอาเครดิตมาแค่นี้ก็ถือว่าได้อยู่นะเพื่อนนะเออได้มาสามร้อยว่ะเออมาดิ ไปจัดไปอีกดอกหนึ่งเพื่อนไป จัดไปอีกหนึ่งดอกไปเออมาดิสเก็ตเอ้ย candy สี่ตัวแล้วเพื่อนนะเออมาดิสำหรับเกมนี้นะผมนะเป็นค่ายของ พี พี นะเพื่อนนะสวีทโบนันซ่านะผมนะ ถ้าจะเข้า free game ของมันต้องหมุนให้ได้ candy สี่ตัวนะเพื่อนนะถึงจะเข้า free game มันนะผมนะ free game มันก็จะมีตัวคูณพิเศษมาหน่อยกับจากนอก free game นะเพื่อนนะเออแบบนี้นะผมนะ ตัวคูณจะคูณไปตามจำนวนเงินนะผมนะเออมา มาดิ โอ้โหตัวนี้ลูกท้อไปยังไงต่อโอ้โหคูณสี่ไปมา ดอกนี้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทโดยเพื่อนว่าเออไม่เป็นไรก็ผมนะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้โหจะขาดทุนหรือเปล่าดอกนี้ น่าจะเรียบร้อยครับผมนะเออขาดทุนไปแล้วนะซื้อไปสี่พันเอานะได้มาสามร้อยบาทโอ้โหอะไรเนี่ย น่าเศร้าจริงๆนะผมนะขาดทุนไป bet เดียวแล้วผมนะเมื่อกี้นะได้กำไรมาก็ถือว่าโอเคอยู่นะได้กำไรมาห้าพันอยู่นะโอเคนะเพื่อนนะเออ ไม่เป็นไรนะผมนะ มาโอ้โหดอกนี้โคตรเยอะโอ้โหแต่ไม่ได้ซื้อแล้วเพื่อนนะเดี๋ยวผมน่าจะซื้อจัดหนักจัดเต็มให้เพื่อนๆเลยนะผมนะเดี๋ยวผมน่าจะจัดหนักจัดเต็มให้เลยนะผมนะแต่ก็ใจเย็นๆนะดูให้จบนะเพื่อนนะดูให้จบนะจะมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะ มันจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะเออวันนี้นะ มารับชมกันดูได้เพื่อนนะ มา โอ้ยมาดิ มาไหลมาก่อนไหลลงมาก่อนโอ้โห bet สองมาก็เลื่อนไป bet สามมาก็เลื่อนไปอีกโอ้โหเกินไปไหมครับผมเกินไปไหมเอ้ย
ว้าว
มาแตกเลยเฮ้ยแตกเลยเฮ้ยโอ้โหดอกนี้ไม่มาเท่าไหร่เอ่ยคูณสิบหกไปเองนะดอกนี้มาห้าร้อยโอ้โหคืนมาห้าร้อยเองหรอเกินไปหรือเปล่าโอ้โหตัวคูณก็เยอะเมื่อกี้ไม่เข้าอ่ะเพื่อนโอ้โหตัวนี้ตัวแพงเข้าตัวแพงเข้าดอกนี้ไงสี่ร้อยนะเพื่อนนะคูณไปสิบเอ็ดโอ้โหสี่พันสี่ร้อยนะเพื่อนนะเออถ้าตัวคูณเข้าเมื่อกี้นะน่าจะบันเทิงนะผมนะนี่ รูปหัวใจเข้านะนะตัวแพงที่สุดนะตัวแพงที่สุดเลยนะเมื่อกี้นะโอ้โหได้กำไรมาหนึ่งพันก็ถือว่าโอเคอยู่นะเพื่อนนะเออ มา ให้มันได้กันอย่างนี้ดีวะก็จะมาให้ได้นะเพื่อนนะเออจัดไปหนึ่งหมื่นเลยไหมเพื่อนนะจัดไปหนึ่งหมื่นจัดหนักจัดเต็มให้เพื่อนเลยมามา มาผมมาวันนี้ขอจัดหนักจัดเต็มเลยมาจัดไปหนึ่งหมื่นเลยนะผมนะ ผมบอกแล้วนะผมบอกแล้ววันนี้ขอจัดหนักจัดเต็มหน่อยนะผมนะ bet หนึ่งหมื่นนะผมนะใครทำได้แบบผมบ้างนะ เออ รอลุ้นกันนะเพื่อนนะว่าจะเข้าหรือเปล่ายังไงยังไงโอ้โหยังไงตัวนี้โอ้โหสามร้อยสี่สิบห้าบาทคูณเก้าไปสามพันนะโอ้โหเสียดายจัด ซื้อไปหนึ่งหมื่นเลยนะได้มาสามพันอยู่นะเพื่อนนะไม่เป็นไรก็ผมนะไม่เป็นไรนะ โอ้โหแคนดี้ฟ้าไม่เข้าเฉยเลยงงมากโอ้โห โดนดอกนี้ไปหรือเปล่าจะโดนดอกนี้หรือเปล่านะจะโดนดอกนี้หรือเปล่านะ
ว้าว
ดอกนี้สองร้อยบาทไม่มีตัวคูณนะเพื่อนนะ เออเสียดายจัดเลยว่ะเอาดิไหลลงไหนเออกล้วยแตงไหมแตงโมแตงโมแตงโมโอ้โหเรียบร้อยตอนนี้ได้ไปหนึ่งพันสองนะว่ะเอาว่ะตอนนี้ได้มาห้าพันนะเพื่อนโอ้โหแคนดี้สีเขียวไม่เข้าเฉยเลยเมื่อกี้นะเออแคนดี้สีเขียวไม่เข้าเฉยเลยโอ้ โอ้โหโดนโดนแน่ดอกนี้ดูทรงแล้วน่าจะโดนนะเพื่อนนะน่าจะโดนนะเพื่อนนะโอ้โหเรียบร้อยดูทรงละ ไม่น่ารอดนะเพื่อนโอ้โหได้มาห้าพันว่ะเพื่อนจะไงดีเพื่อนซื้อหรือเปล่าซื้ออีกหรือเปล่ามาซื้อจัดตักใจหมดตัวไปผมนะ ปาทุ่มหมดตัวให้เพื่อนๆเลยนะวันนี้มาได้เสียไม่เป็นไรผมนะทำคลิปเพื่อความบันเทิงนะผมนะอย่าไปซีเรียสกับผมนะผมนะผมได้ก็ได้จริงนะเสียก็เสียจริงนะผมนะผมทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะผมนะเข้ามาดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะเพื่อนนะเออ
ว้าว
อย่าไปซีเรียสนะเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นาคินหน่อยนะเพื่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังให้กำลังใจให้นาคินหน่อยนะช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยนะเพราะว่าไม่มีกำลังใจทำเลยนะ โอ้โหช่วงนี้เหน็ดเหนื่อยจริงๆนะผมนะเขาแบบไม่มีกำลังใจที่ทำคลิปเลยนะใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นาคินหน่อยนะเพื่อนๆนะเออ มายังไงต่อโอ้โหเริ่มว่าวแล้วว่ะเพื่อนว่าจะได้หรือเปล่าดอกนี้องุ่นมาหรือเปล่าโอ้โหโอ้โหตอนนี้แคนดี้เขียวแตกขึ้นมามายังไงต่อโอ้โหคูณแค่สิบสองวันเพื่อนว่ะเออคูณแค่สิบสองวันซื้อไปห้าพันตอนนี้ได้มาสามพันห้าอยู่นะเพื่อนนะเออ จะไงจังหวะนี้จะแตกหรือเปล่าอย่าอีกสี่หมุนนะเพื่อนนะเหลืออีกสี่หมุนเองนะผมนะมาดิโอ้โหตัวนี้ตัวคูณเยอะอยู่นะเท่าไหร่ตรงนี้เท่าไหร่ สองร้อยแปดสิบบาทโอ้ ยังไงต่อเออตัวนี้ถูแตกว่ะขอหน่อยขอหน่อยเออตัวคูณมาอีกหน่อยตัวคูณมาอีกหน่อยโอ้โหดอกนี้แตกแน่นอนนะเพื่อนนะโอ้โหตัวคูณโคตรเยอะดอกนี้หนึ่งร้อยหกสิบสี่คูณไปยี่สิบเก้าดอกนี้สี่พันเจ็ดว่ะเออมาแล้วว่ะ มากำไรมาหน่อหน่อเพื่อนนะโอเคถ้าจบนี้ผมก็จะพอนะเพื่อนนะได้กำไรขอหนีกันนะเพื่อนนะเออไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้ขอตัวลาก่อนนะเพื่อนนะขอบคุณที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะขอบคุณครับผมสวัสดีครับ